ไอรดา สาวโสดวัย ยี่สิบแปด ดาวน์โหลดแอปหาคู่ใหม่ ชื่อ SoulMate มีคนแมทช์ทันที ผู้ชายชื่อภูมิ พวกเขาแชทกันทุกคืน ภูมิมักส่งข้อความตอนตีสามเสมอ คิดถึงเธอมาก อยากเจอ วันหนึ่ง ไอรดาถาม ทำไมออนไลน์แต่กลางคืน ภูมิตอบ กลางวันไม่สะดวก เมื่อนัดเจอ ภูมิขอให้มาสุสานป่าช้าตอนเที่ยงคืน ที่เงียบเงียบๆเราจะได้คุยกันสบาย ไอรดาไปตามนัด พบชายหล่อยืนอยู่หลังหลุมศพ ภูมิใช่ไหม เขาหันมา ใบหน้าผูกกร่อน ตาเปล่า ปากอ้าร้องเสียงแหลม ใช่ ฉันภูมิ ตายแล้วห้าปี ไอรดาหวีดร้องสะท้านป่าช้า วิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง กลับถึงบ้าน เธอเช็คแอปพบว่า โปรไฟล์ภูมิมีเขียนเล็กๆว่า หาคู่ทั้งโลกนี้และโลกหน้า เธอลบแอปทันที แต่ทุกคืนยังได้รับ เอส เอ็ม เอส จากเบอร์แปลก คิดถึงเธอมาก อยากเจอ ตอนตีสามเสมอ